สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้กลับมาพบกับ Aom Diary อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสินค้านะครับ ที่เป็นสินค้าหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยในช่วงสงกรานต์นี้นะครับ สิ่งนั้นก็คือ เคสกันน้ำที่เป็นของแบรนด์ Telesin นะครับ เป็นแบรนด์เทียบ ของแบรนด์ GoPro เองนะครับ จะเป็นเคสกันน้ำนะครับที่ช่วย ในการป้องกันน้ำที่เข้าจากตัวกล้องนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วกล้อง GoPro นะครับของเรา GoPro 12 ของเราจะมีระบบกันน้ำอยู่แล้วได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่า เราจะเป็นการ save อีกชั้นหนึ่งเพื่อที่จะให้ยืดอายุการใช้งานของกล้องได้นานขึ้น เราก็เลยเลือกที่จะซื้อเข้ามานะครับ โดยเราจะซื้อในชุดนี้นะครับ เป็นชุดของ ตัวเคสกันน้ำนะครับ กับจะเป็นฟิลเตอร์3สีนะครับ ซึ่งเราซื้อคู่กันในราคา 500 กว่าบาทนะครับ บวกกับอีก ทุ่นลอยอีกประมาณสัก 30 กว่าบาทนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ รวม 2 ชิ้นนี้ก็จะประมาณ 600 กว่าบาท ซึ่งเราได้ซื้อมานะครับ เราก็จะมาแกะกล่องรีวิวกันครับ แล้วมาใส่ให้ดู โดยวันนี้เราจะพาลงน้ำด้วย เราจะพาลงน้ำตู้ปลานะครับ เรามีตู้ปลาอยู่ เราจะพาไปดูปลากัน <laughs> โอเคไหมครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยครับ เดี๋ยวขั้นแรกเรา ขยับมาดูที่ทุ่นก่อนๆกันนะครับ เดี๋ยวยกตัวนี้ออกไปก่อน ครับสำหรับทุ่นนะครับ มันก็จะมีให้นะครับ สินค้าที่มาให้ก็จะมีตัวทุ่น สายรัด แล้วก็ตัวสกรูที่ไว้ ยึดเข้ากับตัวกล้องนะครับ นี่ครับสินค้าที่ได้ก็จะมี 3 ชิ้นนี้นะครับ ซึ่งทุ่นจะเป็นทุ่นที่เป็นพลาสติก ขนาดใหญ่พอตัวเลยครับ จะเป็นทุ่นสุญญากาศนะครับ พอลงน้ำมันก็จะลอยน้ำตุ๊บป่องตุ๊บป่องเหมือนกับทุ่นทั่วไปเลยครับ อันนี้ใช้น็อตเอาไว้สำหรับไขนั้นเพื่อยึดกล้องนะครับ มีความแน่นหนาปกติ ส่วนสายคล้อง เขาใส่ตรงไหนนะแต่เขาดูแป๊บหนึ่ง มีจุดให้ใส่ไหมหรือว่าคล้องอ๋อน่าจะคล้องเข้าไปกับตัว กล้องเลย โอเคเดี๋ยวเก็บสายคล้องไว้ก่อนแล้วกัน ตัวทุ่นมันก็จะมีประมาณนี้นะครับ จะมี3ชิ้นนี้ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นเขาเรียกว่าเคสกันน้ำที่เรียกง่ายๆครับเป็นเคสกันน้ำซึ่งรุ่นนี้สามารถรองรับได้ตั้งแต่ GoPro Hero 12 11 19 นะครับ โดยชุดนี้จะมีฟิลเตอร์มาในตัวนะครับ เป็นฟิลเตอร์3สีนะครับ จะมี3สีละชิ้นนะครับ อันนี้เราก็สั่งมาจาก Shopee เดี๋ยวถ้าใครสนใจสินค้านะครับ เดี๋ยวผมจะแปะ Link ไว้ให้ ไปซื้อกันได้นะครับ อันนี้จะเป็นของแบรนด์ Telesin นะครับ เป็นแบรนด์เทียบของทาง GoPro นะครับ ซึ่งราคาอาจจะถูกกว่าของจริงเยอะนะครับ ส่วนคุณภาพก็เป็น คุณภาพเทียบครับ อาจจะไม่เท่าของแท้โดยตรง แต่ก็ถือว่าใช้ได้ในระดับที่ว่า ดีเยี่ยมเลยครับ ในส่วนนี้ โอ้ยแกะยากหน่อยครับ เดี๋ยวเราเริ่มแกะกันเลย ครับ ชึบ แป๊บหนึ่งโอ้แน่นมากเลย อันนี้คู่มือ อันนี้กล่อง ติด แน่นมากเลยครับท่านผู้ชม อุ้ย กล่องจะฉีก ติดอะไรหรือเปล่า ติดอะไรหรือเปล่า มันแน่นมาก อ๋อน่าจะติดตรงนี้ โอเคเจอแล้ว เจอสาเหตุแล้ว เดี๋ยวดึงใหม่ ชุบ อ้าวลังหลุด หลุดด้วย ตรงนี้ออกได้ไหมง้างออกโอเคง้างออกได้ โอเค เราไม่ต้องแกะกล่องให้แล้วเขาแกะกล่องมาให้เรียบร้อยแล้ว อ้าวหล่นเข้าไปเนี่ยสำหรับสินค้าที่มีในกล่องนะครับจะมี2อย่างนะครับ อันนี้จะเป็น2ตัวนะครับที่อยู่ในกล่องเดี๋ยวเราเริ่มแกะกล่องใหญ่ก่อนในเมื่อมันหลุดไปแล้ว ในกล่องใหญ่ก็จะเป็นตัวเคสกันน้ำนะครับ หมดแล้ว ตัวเคสของเรานะครับก็จะมี สลักยึดนะครับแล้วก็จะมีตัวน็อตที่เอาไว้ยึดกับตัวสลักนะครับ โดยขนาดของมันก็จะใหญ่กว่า GoPro นิดนะครับ มีสีสันสีใสสวยงามครับ ความแน่นหนาก็ดูแน่นหนาดีนะครับ มีตัวยึด อันนี้ก็จะเป็นตัวจับ น้องแมวร้องแล้วสงสัยหิวเดี๋ยวสักพักไปให้อาหารน้องแมว ดีครับตัวก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะลองใส่กล้องดูนะครับวิธีการแกะครับก็ ง้างขึ้นได้เลยครับแล้วก็ดันไปข้างหลังนิดนึงเปิดฝาออก น้องแมวเลี้ยงอีกแล้วหมดเลยนักนะเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่นำกล้อง GoPro มาใส่นะครับตัวนี้จะเป็น GoPro Hero 12 ของเรานะครับ นี่ ใส่เข้าไป ชึบแล้วก็ปิดให้แน่น ชึบ นี่ครับ เรียบร้อยใส่เรียบร้อยแล้วครับชึบ โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาลอง2แบบนะครับแบบแรกก็จะเป็นเอาลงน้ำแบบไม่ใส่ทุ่น แล้วก็แบบที่2จะใส่ทุ่นซึ่งไม่รู้จะลอยหรือเปล่าเพราะว่าน้ำมันตื้นมากไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงมันเป็นตู้ปลาเล็กๆเดี๋ยวเราไปลองถ่ายดูนะครับ นี่พอใส่เสร็จแล้วประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราวางดู เรามาดูตัวต่อไปกันครับ กล่องต่อไปนะครับจะเป็น น่าจะเป็นฟิลเตอร์ ชึบอันนี้น่าจะเป็นผ้าเช็ดเลน โอเคเดี๋ยววางก่อนนะครับ สิ่งที่ได้มาครับ ขออนุญาตเท ชึบ ชึบชึบชึบโอเค ออกมาแล้ว อันนี้จะเป็นถุงกำมะหยี่นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก เป็นของ Telesin นะครับ นี่ไงครับ เจอแล้ว ฟิลเตอร์ของเรา ฟิลเตอร์3สี น้องแมว อย่าเพิ่งเข้ามา อย่าเพิ่งเข้ามาครับ <laughs> อย่าเพิ่งเข้ามา อย่าเพิ่งเข้ามา รู้สึกมีน้องมาช่วยด้วย เดี๋ยวหนูลงก่อน หนูลงก่อน ชึบ ลงก่อนแป๊บนึง โอเค เรามาต่อกันเลยนะครับ นี่ครับ ฟิลเตอร์ของเราจะเป็น3สีนะครับ ที่เราได้ สีจะไม่เหมือนกัน เดี๋ยวเราออกมาให้ดูกันแป๊บนึงนะครับ อันนี้จะเป็นสีแรก สีแดงออกชมพูชมพูออกโอรส อันนี้จะเป็นสีม่วงๆหน่อย สีต่อไปนะครับ สีอะไรเอ่ย อันนี้ก็จะเป็นสีโอรสเหมือนกันครับ แต่ ความรู้สึกว่ามันจะต่างกันหน่อยๆ โอเค ก็จะมี3สีนี้นะครับ ที่เป็นฟิลเตอร์ของเรา เดี๋ยวเราจะพา ไปลงน้ำดู เพราะว่านอกเหนือจากที่ว่าเราไป ขี่รถในช่วงสงกรานต์แล้ว เราก็ว่าจะไปเที่ยวทะเลก็เลย ได้ทำการซื้อ เพื่อแบบอยากไปดำดูปะการังอะไรได้ถ่ายเก็บบรรยากาศมานะครับ ก็เลยได้มาซื้อแล้วมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูเผื่อท่านใดสนใจอยากจะซื้อและอยากเห็นภาพรีวิวนะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูตอนลงน้ำกันเลยครับว่ามันจะกันน้ำได้ดีแค่ไหน แล้วพอใส่ทุ่นแล้วจะเป็นยังไง ส่วนฟิลเตอร์เดี๋ยวคิดดูก่อนว่าจะใส่ลงไปด้วยหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นห้องที่มีแสงไม่ใช่ห้องที่ มันควรจะใส่เนาะ ต้องพูดอย่างนี้มากกว่า มันไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ ทำให้เราอาจจะไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์นะครับ เดี๋ยวจะใส่อีกทีตอนที่ไปทะเล เราขอเก็บฟิลเตอร์ก่อนนะครับ ชึบ เก็บแล้วหนึ่ง เก็บแล้วสอง น้องเหมียวพร้อมขึ้นมาช่วยงานเสมอ เดี๋ยวเราเก็บไว้ เก็บไว้ ชึบชึบ โอเค ถ้าเก็บไว้เดี๋ยวน้องเหมียวจัดการให้ โอเค ชึบ เป็นการป้องกันนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราจะเอาตัวกล้องกับเคสกันน้ำแล้วก็ทุ่นลอยไปลงน้ำกันดูนะครับ เดี๋ยวเราขอวาร์ปตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วไปเจอกันที่ สถานที่ที่เราจะทดสอบกันนะครับ ซึ่งมันตื้นมากไม่แน่ใจว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง แต่เราจะลองดูกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับกับช่วงทดลองนะครับ ไปกันครับ ครับซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ที่ตู้ปลากันแล้วนะครับ และตอนนี้เราก็พร้อมที่จะพา เจ้ากล้อง GoPro ตัวนี้ที่ใส่เคสกันน้ำลงดำดิ่งไปสู่น้ำ กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดกล้องเพื่อบันทึกภาพให้เห็นด้วยนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ชื่อ อันนี้เราเป็นการ test แบบเรียวๆนะครับ ไม่มีการทดลองเอาอะไรยัดลงไปเพื่อจะทดสอบว่าน้ำซึมเข้าหรือเปล่านะครับ คือทดลองลงไปพร้อมกับตัว ของมันเองเลยเดี๋ยวเรากดบันทึกนะครับ ชึบ เราไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์ หรือว่าเราเอาฟิลเตอร์มาใส่ด้วยดีนะ เพราะว่ารู้สึกเป็นมืด เดี๋ยวเราลงไปดูตู้ปลากันครับฟุบ นี่ ชึบว้าวตก เดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศรอบๆ นี่ แต่พอถ่ายลงไปแล้ววางลงไปแล้วก็มีน้ำหนักที่มากพอตัวนะครับทำให้กล้องจมลงไปในน้ำเลย ซึ่งมันไม่ลอย อันนี้เราก็เห็นน้องปลา ปลาทองไม่ใช่ปลาทองสิปลาอะไรปลาหางนกยูง <laughs> เรียกผิดชีวิตเปลี่ยน นี่ เราเก็บบรรยากาศน้องๆ พร้อมกับแมวเมียวของเรา นี่แมวเมียวของเรา เมียวมาดูปลา นี่ น้องแมวของเรามาดูปลาครับ นี่เก็บบรรยากาศโอ้ช่วยด้วย เก็บบรรยากาศปลาของเรา อ่ะมาเดี๋ยวเราจะใส่ ทุ่นลอยนะครับว่าจะเป็นยังไง อันนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวขอบันทึกก่อนจึ๊บ ฟูเสร็จเลยเสร็จแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราจะใส่ทุ่นกันนะครับ ทุ่นลอยมันจะลอยให้เราหรือเปล่า อยากรู้เหมือนกัน น้องแมวของเรามาช่วยด้วย โอ้ใจเย็นครับน้องแมว เราจะใส่ทุ่นกัน นะครับ ตอนนี้เราก็จะใส่ทุ่นกันนะครับ ใส่ทุกช่องเลย เดี๋ยวเราจะใส่ พอใส่ทุ่นขนาดมันก็จะประมาณผู้ใหญ่มากเลยนะ เมื่อดูแล้ว ชุบชุบ บิดให้แน่น โอเค ให้แน่น เมื่อมีทุ่นนะครับ เดี๋ยวเรากดบันทึกกัน เราจะหย่อนลงน้ำกัน ฟูบ เมื่อมีทุ่นมันจะเป็นยังไงบ้างครับ ปุ๊บ นี่ ตัวกล้องมันก็จะหงายไปนิดนะครับ เพราะว่ามันมีทุ่น มันถ้ามีน้ำเยอะมันก็จะสามารถเห็นภาพได้ แต่นี่คือมีน้ำน้อยมันก็เลยลอยแค่นี้ แต่โดยรวมก็ดีนะครับ มันเป็นการช่วย ไม่ให้กล้องตกไปในน้ำเวลาเราพลาดมือลงไปนะครับ นี่เราก็สามารถถือถ่ายบรรยากาศดูน้องปลา ชื่อถ่ายนี่ เรามีแขกรับเชิญด้วย เดี๋ยวเราถ่ายแขกรับเชิญให้ดู ชื่อ เฮ้เอ เมียว นี่ มีแมวเสือหรือตัวหนึ่ง <laughs> อยากเข้าร่วมด้วย นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยว เรากลับไป ชมสรุปกันเลยนะครับ ครับ จากที่เราได้ไปทดลองจุ่มลงอ่างปลาเมื่อกี้นะครับ ผลการทดสอบก็ จะได้ว่า ทุ่นลอยน้ำสามารถใช้งานได้ดี น้ำเราอาจจะน้อยไปหน่อยอาจจะยังไม่เห็นภาพ แต่เท่าที่ดูคือ มันมีการลอยตัวขึ้นจากตัวน้ำที่มีแรงดันของน้ำครับทำให้แบบทุ่นมันลอยตัวขึ้นสูงพยุง กล้อง GoPro ขึ้นมาได้นะครับ แล้วสำหรับการซึมของน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดดูว่ามีน้ำเข้าไหม เมื่อกี้เรานำไปล้างและเช็ดข้างนอกออกเรียบร้อย อาจจะมีเช็ดข้างนอกให้มันสะอาดให้มันแห้งนะครับ เพราะว่ามันเป็นโต๊ะ เดี๋ยวเราแกะออกนะครับว่าข้างในจะเป็นยังไง ตามขอบมีน้ำนะครับ เฮ้ยแต่โยตัวข้างในไม่มีความชื้นเข้าเลย ไม่มีเข้าเลยนะครับ ไม่มีความชื้นอะไรเข้าเลย เฮ้ยถือว่าใช้ได้ดีนะครับ คุ้มค่ากับราคามาก ตัวข้างใน ไม่เปียกเลยครับ ไม่มีรอยเปียกอะไรเลย ครับ จากได้ทำการรีวิวนะครับทำให้รู้ว่ากันน้ำตัวนี้สามารถกันน้ำได้ในระดับที่ดีเยี่ยมเลยครับ ตรงนี้เป็นเงาๆน่าจะไม่ใช่น้ำโอเคจับดูแล้วไม่ใช่น้ำน่าจะเป็นพวกคราบมันอะไรแบบนี้ ก็คือสามารถใช้งานได้ดีนะครับ เดี๋ยวเราจะลองตัวอย่างที่ถ่ายให้ เข้าไปถ่ายคลิปนะครับ จะได้ชมกัน สำหรับวันนี้ใครที่ สนใจอยากจะซื้อแล้วได้ดูรีวิวแล้วก็ สามารถ นำไปประกอบการตัดสินใจและ กดเข้าไปดูนะครับ สินค้าที่เราแชร์มาให้ดูนะครับ เราจะไป Link สินค้าไว้ให้ด้วย หากใครชอบการรีวิวของเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับหรือถ้าจะเป็นการสนับสนุนนะครับ สามารถไปซื้อสินค้าผ่าน Link Shopee ของเราก็ได้นะครับ เราจะแปะ Link ไว้เพื่อเป็นการสนับสนุนของอีกทางหนึ่งของเรานะครับ ครับสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วไปพบตัวอย่างได้ในท้ายคลิปนะครับ สวัสดีครับ